ทางเลี่ยงเมืองเข้ากรุงเทพ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดยาววันสุดท้ายก็เลย เลี่ยงมาทางนี้ เพราะรถก็โฟลว์ดี เมื่อกี้ดูในแผนที่นี่ทางหลักทางมิตรภาพนี่ สีแดงเถือกเลย แต่ถนนก็ กระเด้งกระดอนนะครับ
ลาบขอนแก่นใช่ไหม ลาบขอนแก่นอร่อยอ่ะ
ครับ
นะโอ
ก็แล้วแต่ละอำเภอแม่มันไม่เหมือนกันหรอก ครับทางเลี่ยงเมืองก็จะมี วิวที่ สวยดีครับเพราะว่าตึกยังไม่ขึ้นเนี่ย แต่ก็ไม่แน่ครับอีกหน่อยนี้เจริญเดี๋ยวก็มีตึกมาซ้ายขวา
นี่ไงอ๋อนี่ไง อ๋อนี่มันตัดตรงไปเลย
โอ้อันนี้คืออะไร
แล้วข้างล่างมันมีถนนไหมเนี่ย
ทางด่วนไงที่ไปลงเขาใหญ่
มันน่าจะมีถนนข้างล่างเนาะ
อันนี้
ไม่มี
ทางยกระดับใช่ไหมที่จะไปลงเขาใหญ่
เออ อ๋อนี่ไงมันไปถึง มวกเหล็กไง
คล้ายๆแบบที่ไปภาคตะวันออกใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ ออกมาเสร็จแล้ว
ตรงนี้ไงเสร็จแล้ว
ติดไฟแล้วด้วย ติดไฟแล้วด้วย แสดงว่าเสร็จแล้วจริง
ตรงนี้เสร็จแล้วแต่ตรงลวกเหล็กยังไม่เสร็จเลย
ๆเออ
มวกเหล็กยังมีเสายังขึ้นไม่ครบเลย
มวกเหล็กคนยังฟ้องร้องกันอยู่
ยังเสร็จไม่พร้อมกันนะครับก็เลยยังไม่เปิดใช้ ไม่รู้ว่าวันเปิดเส้นนี้นี่จะมีทดลองให้ขี่จักรยานข้างบนเหมือนในทางสีลัดในกรุงเทพหรือเปล่านะยังติดใจอยู่เคยไปขี่อยู่ครั้งหนึ่ง แต่มาเส้นนี้นะครับคุณผู้หญิงห้ามปวดฉี่นะฮะ ไม่เห็นปั๊มเลย
แปลก
ต้องแวะร้านอาหารอย่างเดียว มันเริ่มจากตรงไหนนะไปถึงลำตะคองเนี่ย
เริ่มจาก
นี่จากบางปะอิน
อยุธยาเส้นกาญจนา
บางปะอิน
บาง
วงแหวนรอบนอก
วงแหวนรอบนอกบางปะอินไปถึงลำตะคอง
โอ้โห
นี่กลับมา
มิตรภาพมันอยู่สระบุรี
ทางหลวงหมายเลข 1นะ พหลโยธินแล้วก็
โอ้ย
กลับมาติดครับ จบการถ่ายทำ
ซ้ายไปก่อน